การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัสสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินและกลั่นกรองตามเกณฑ์ ว สิบเจ็ด เพื่อขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางจีระนันท์ กุลบุตร เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย โรงเรียนบ้านสะขาม อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติด้านการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งนักวิชาการศึกษา ณ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสูง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านสะขาม อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย ณ โรงเรียนบ้านสะขาม อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม การปฏิบัติงานและผลงานเพื่อรับการประเมินขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ คุณครูจีระนันท์ กุลบุตร มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา เสียสละเวลาให้แก่ราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน คุณครูจีระนันท์ กุลบุตร ได้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน ทั้งทางกาย วาจา ใจ ละเว้นอบายมุข และสิ่งเสพติด โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ร่วมสืบสานประเพณี วัฒนธรรมไทยอย่างสม่ำเสมอ โดยคุณครูจีระนันท์ กุลบุตร ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ประพฤติตนอย่างเหมาะสมกับสถานภาพความเป็นครู และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ประพฤติตนเป็นผู้มีความมัธยัสถ์ ประหยัด และอดออม อีกทั้งคุณครูจีระนันท์ กุลบุตร มีความภาคภูมิใจ และศรัทธาในวิชาชีพครู มีการพัฒนาตนเองเพื่อให้เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ เข้าร่วมการอบรมจากที่โรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด และองค์กรภายนอกได้จัดขึ้น เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ ทุ่มเทวิชาความรู้ให้แก่ผู้เรียนจนประสบผลสำเร็จ และได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติต่างๆ เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการ อย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน มีการศึกษาค้นคว้า เพื่อสร้างความรู้ นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพ ประพฤติตนตามหลักของวิชาชีพ มีจิตอาสา และจิตสาธารณะต่อองค์กรและชุมชน ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ คุณครูจีระนันท์ กุลบุตร ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สาม และรับผิดชอบงานอนามัยโรงเรียน งานบุคคล และงานวิชาการของโรงเรียน มีการประเมินหลักสูตรและตัวชี้วัด เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ระดับประถมวัย โดยใช้เทคนิคในการจัดการเรียนรู้ มีกิจกรรมที่สอดคล้อง เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา มีการจัดทำแบบทดสอบเพื่อการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน อย่างเที่ยงตรง เหมาะสม และตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ อีกทั้งคุณครูจีระนันท์ กุลบุตร ยังได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อวิเคราะห์ แก้ปัญหา และพัฒนารูปแบบการสอน ให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ คุณครูจีระนันท์ กุลบุตร ได้บริหารจัดการชั้นเรียน โดยได้สำรวจความเห็นของผู้เรียนในการจัดการชั้นเรียน เพื่อสร้างกฎ ระเบียบ และวิธีปฏิบัติ ในระดับชั้นที่ได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้น ได้อบรมสั่งสอนศิษย์ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมที่ดี มีการจัดทำเอกสารประจำชั้นเรียน บันทึกการให้คำปรึกษาต่างๆ ทั้งในด้านสุขภาพกาย และสุขภาพจิตของผู้เรียน มีการสร้างแบบวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน เอส ดี คิว และการเยี่ยมบ้านของนักเรียนในทุกปีการศึกษา อีกทั้งยังมีการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมนักเรียนในด้านต่างๆอีกด้วย ด้านที่สาม ผลการปฏิบัติงาน จากการปฏิบัติหน้าที่ของครูจีระนันท์ กุลบุตร ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงกว่าประกาศค่าเป้าหมายของสถานศึกษา และผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีความเคารพในสิทธิ หน้าที่ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น อีกทั้งผู้เรียนยังมีสุขภาพจิต สุขภาพกาย และสุขนิสัยที่ดี เกียรติบัตร รางวัลที่ภาคภูมิใจ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ ตลอดจนพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ ส่งผลให้คุณครูจีระนันท์ กุลบุตร ได้รับรางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ หนึ่ง ได้ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ สำหรับครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง ได้รับคัดเลือกให้เป็นครูดีเด่นระดับอำเภอหนองกี่ เนื่องในกิจกรรมวันครู ครั้งที่ หกสิบห้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเขตพัฒนาคุณภาพการศึกษาหนองกี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม สาม ได้ผ่านการประชุมทางไกลสำหรับครูผู้สอนระดับประถมวัย การจัดประสบการณ์ที่บูรณาการองค์ความรู้ Executive Function การใช้สื่อของเล่นที่พัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม สี่ ได้ผ่านการอบรมทางไกลครูผู้สอนระดับประถมวัย การจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ คุณครูจีระนันท์ กุลบุตร ได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ และได้ช่วยเหลือ พัฒนา สนับสนุน และส่งเสริมศิษย์ให้มีความรู้ ความสามารถ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมิน และให้คำแนะนำด้วยความเป็นกัลยาณมิตร คุณครูจีระนันท์ กุลบุตร ขอน้อมรับทุกข้อคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณค่ะ